ต้องบอกว่าปัจจุบันนะคะนักลงทุนต่างชาติก็เริ่มไหลทยอยเข้าไปสู่สปป.ลาวแม้ว่าข่าวสารของสปป.ลาวจะเป็นส่วนหนึ่งที่กระทบกับผลการลงทุนให้กับนักลงทุนต่างชาติที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศลาวแต่ทาง ธนาคารกรุงเทพเองก็อยากจะเชิญชวนแล้วก็อยากจะมีบางสิ่งบางอย่างที่มาเล่าสู่กันฟังว่าวันนี้สิ่งที่ทุกคนกลัวประเทศลาวนะคะเรากำลังอยู่ในช่วงวิกฤตจากข่าวสารแต่ในส่วนของ ภายในประเทศเราจะมองถึงความคึกคักของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักลงทุนจากประเทศจีนที่ไหลเข้ามาสู่ประเทศลาวเป็นจำนวนมากสิ่งเหล่านี้ เป็นเป็นการพัฒนาประเทศไปในทางอ้อม คนจีนเข้ามาลงทุนในลาวได้นำเทคโนโลยีได้นำ สิ่งรู้ความรู้ใหม่ๆเข้ามาสอนมาเรียนรู้ให้กับประเทศลาวแม้ลาวจะผ่านวิกฤต ในช่วงนี้ก็จริงแต่ดูตัวเลขจาก ประเทศเล็กๆที่เคย เติบโตถึง เจ็ด เปอร์เซ็นต์ มาก่อนแต่ปัจจุบันนี้เราผ่านวิกฤตในเรื่องของโควิดมาทำให้เราประสบปัญหาทุกทั่วโลกโดน โควิดเหมือนกันแต่ประเทศเล็กๆที่กำลังพัฒนาจะประสบปัญหามากกว่าประเทศอื่นๆประเทศลาวปัจจุบันมี จี ดี พี เติบโตไม่น่าจะเกิน สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้นะคะแต่ในขณะที่เรากำลังมองว่า ประเทศลาว มีการ เริ่มลงทุนจากต่างชาติทยอยเข้าไปสิ่งที่ อยากจะแนะนำให้ท่าน ทุกคนนักลงทุนนะคะได้มองว่า เราเจอปัญหาจริงแต่ทำไมหลายๆแบรนด์ดังๆของ นักลงทุนต่างชาติได้เข้าไปแล้วขยายสาขายกตัวอย่างเช่นนะคะวันนี้ประเทศลาว เราเริ่มเปิด เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วซึ่งภายในหนึ่งเดือน เซเว่น อีเลฟเว่น ในลาวก็ขยายสาขาได้อีกหนึ่งสาขาและก็ภายในหนึ่งปีมีโอกาสมี plan ที่จะ เปิดสาขาไม่น้อยกว่าสิบสาขาแน่นอนแล้วแบรนด์ดังๆอย่าง Starbucks นะคะเราเริ่มลงทุน Starbucks เริ่มเข้าไปในลาวประมาณช่วงพฤศจิกาของปี สองพันยี่สิบสอง เริ่มเปิดสาขาในห้างหนึ่งสาขาซึ่งตัวเลข คิดว่า Starbucks น่าจะมองเห็นความเติบโตหรือกำลังซื้อของประเทศลาวทำให้ Starbucks ขยาย สาขาที่สองภายในสี่เดือนและภายในหกเดือนขยายสาขาเป็นสาขาที่สามซึ่งปัจจุบัน Starbucks ในประเทศสปป.ลาวมีอยู่ถึงสามสาขาอันนี้ก็เป็นอันบ่งบอกที่ทำให้ เรา กลับมาสนใจว่า กำลังซื้อในประเทศเรามันมีมากพอที่จะให้สาขา เหล่านี้ได้เติบโตแล้วก็ขยายออกไปเรื่อยๆจนกระทั่ง ต้องบอกว่าอีกอันหนึ่งที่กำลังก่อสร้างอยู่ก็คือ บิ๊กซี บิ๊กซีกำลังก่อสร้างอาคารขนาดใหญ่ซึ่งเป็น hyper บิ๊กซี ซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่ ต้องบอกว่า การก่อสร้างครั้งนี้จะเปิดก่อสำเร็จได้ภายในช่วง เมษาของปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ จะเปิดดำเนินการ การ ดำเนินธุรกิจในสปป.ลาวปัจจุบันต้องบอกว่ามีข้อพึงควรระวังหลายๆเรื่อง โดยเฉพาะสิ่งที่เรากำลังประสบปัญหาในเรื่องของภาวะเงินเฟ้อหรือการอ่อนค่าของเงินกีบ แต่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิด อีกอันหนึ่งที่เราควรจะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของการขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ เงินตราต่างประเทศในลาวหายากมาก แต่ ก็จะต้องเรียนรู้แล้วก็หาประสบการณ์ แล้วก็ได้รับความช่วยเหลือ โดยเฉพาะในกลุ่มของธนาคารไทยเองก็พยายามจะดูแลนักลงทุนไทยที่เข้ามาลงทุนในลาว ต้องต้องเรียนว่า แม้ประเทศลาวจะมี ข่าวสารในเรื่องของการแบกรับภาระหนี้สินที่มีเป็นจำนวนมาก ก็ต้องเรียนว่า ให้เรียนรู้ว่าหนี้สินของประเทศลาวที่เกิดขึ้น เกิดจากอาการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของประเทศที่ค่อนข้างที่จะมีผลตอบแทนกลับมาในระยะยาว เช่นกลุ่มเขื่อนพลังงานไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งเรื่องของรถไฟความเร็วสูง ต้องเรียนว่าวันนี้การที่ประเทศลาวมีรถไฟความเร็วสูง มันทำให้พลิก หน้าประวัติศาสตร์ของประเทศลาวมากพอสมควร ปัจจุบันประเทศลาว ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวมาอันดับหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นลาวตั้งใจไว้ว่าตัวเองจะเป็นฮับของการขนส่งทั้งหมด สินค้าที่ส่งออกจากประเทศลาวไปยังประเทศจีนได้รับการยกเว้นภาษีเป็นจำนวนมาก เพราะฉะนั้นวันนี้จะมองเห็นตัวเลขของประเทศลาวส่งสินค้าได้มากกว่าการนำเข้า สินค้าเหล่านั้นก็เป็นสินค้าที่ได้รับการเอื้อประโยชน์ทางด้านสิทธิพิเศษทางภาษีของประเทศจีนเป็นอย่างมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะในประเทศลาวเป็นฐานการผลิต สินค้าที่ส่งไปทางยุโรปแล้วได้สิทธิพิเศษทางภาษี เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ต้องบอกว่าลาวเองก็เป็นประเทศที่มีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชิญชวนดึงดูดนักลงทุน แล้วปัจจุบันก็เป็นประเทศที่กำลังดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศลาว ขอเรียนว่าธนาคารกรุงเทพมีแนวทางแก้ไขให้ และก็พร้อมที่จะเป็น พี่เลี้ยงหรือเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้นักธุรกิจที่เข้าไปดำเนินธุรกิจในสปป.ลาวประสบความสำเร็จได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ